ในช่วงกลางหน้าฝนแบบนี้หลายพื้นที่อาจจะกำลังกังวลเรื่องน้ำท่วมน้ำป่าไหลหลากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่เพิ่งจะเจอเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วอย่างอำเภออุ้มผางจังหวัดตากจึงต้องมาถอดบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยครับแต่จากการที่คุณสมครานเครือบุญไปลงพื้นที่แล้วก็ไปคุยกับชาวบ้านก็พบว่าหลายคนเขายังมีความกังวลนะครับแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมกันอยู่ตลอดเวลาสะท้อนได้ดีจากภาพเหล่านี้ครับ
นายสมบัติสิริพร ชาวบ้านใหม่ท่าแพหมู่ 6 ตำบลอุ้มผาง อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก เก็บเสื้อผ้าและสิ่งของมีค่า เพื่อเตรียมพร้อมอพยพไปยังพื้นที่ปลอดภัย เมื่อมีฝนตกลงมาในพื้นที่ ร่องรอยน้ำท่วมที่สูงกว่า 6 เมตร จากเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากเมื่อวันที่ 26 กันยายนปีก่อน ทำให้ทรัพย์สินของนายสมบัติเสียหายเกือบทั้งหมด
เพราะว่าปกติคิดว่าท่วมแค่นิดเดียวครับแค่พื้นบ้าน แต่ที่ไหนได้มันขึ้นท่วมหลังคาหมดเสียหายเยอะครับ
แล้วปีนี้
ปีนี้เตรียมพร้อมนะครับ จะไม่ให้เกิดซ้ำสองครับ
ทำไงครับ
จะเตรียมแพ็คของที่จำเป็นออกจากบ้านนะครับ เอาไปขนไว้ที่บ้านญาติก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็ถ้าหากน้ำมาก็ไป
ใช่ครับถ้าน้ำปั๊บก็เอารถออกไปเลยครับทีเดียวเลย
ส่วนนี้คือสภาพสินค้า ภายในคลังเก็บสินค้า ร้านขายส่งสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในอำเภออุ้มผาง ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำป่าทำให้ขาดทุนกว่า 20 ล้านบาท
เสียหายเบื้องต้นก็ทั้งหมดพวก ข้าวสารที่สต็อกไว้ประมาณ200กว่ากระสอบอะไรเงี้ยก็ มันอืดน้ำเนาะแล้วก็เรื่อยๆครับแล้วก็ พวกน้ำมันพวกอะไรที่มีพวกน้ำหวานเนี่ยเพราะปกติร้านจะ ขายส่งด้วยครับสินค้าก็เลยเยอะนิดนึง
ภัยพิบัติรุนแรงที่สุดในรอบ 100 ปี กลายเป็นบทเรียนในการเตรียมแผนป้องกัน ทั้งการจัดพื้นที่ปลอดภัยรองรับการอพยพ การจัดชุดเฝ้าระวังในพื้นที่ต้นน้ำ เนื่องจากอำเภออุ้มผาง ยังไม่มีสถานีเตือนภัยน้ำป่าดินโคลนถล่ม
ในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านน่ะตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นชาวเขา แล้วก็น้ำป่าเนี่ยไหลหลากมาบางทีอันตรายดินสไลด์บ้างอะไรบ้างนะครับในพื้นที่ของอุ้มผางแต่ละหมู่บ้านอยู่ค่อนข้างอยู่ห่างไกลกัน ก็เราก็ต้อง คอยเฝ้าระวังนะครับแล้วก็พยายามเตรียมการ เรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอยู่
ในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ต้องมีการแผน เผชิญเหตุแผนเกี่ยวกับการป้องกันตรงนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะคุยกันระดับอำเภอนะครับ แล้วก็คุยกันระดับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นบูรณาการ แผนงานร่วมกันนะครับ มีการสำรวจวัสดุอุปกรณ์ มีการซ้อมแผนเผชิญเหตุ ว่ามันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเราจะทำยังไง
อำเภออุ้มผางจังหวัดตากตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูง ตัวอำเภอเป็นพื้นที่แอ่งกระทะ มีภูเขาล้อมรอบ และมีลำห้วยไหลผ่าน หากเกิดฝนตกหนัก น้ำป่าจะไหลเข้าท่วมชุมชนอย่างรวดเร็ว นอกจากนั้นยังเกิดปัญหาดินสไลด์ทับเส้นทางบ่อยครั้ง ส่งผลให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความยากลำบาก อำเภออุ้มผางจึงนับเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสูงที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง สมกรานต์เครือบุญ ThaiPBS รายงาน